สวัสดีครับพบกับผมช่อง KBR Racing นะครับผม วันนี้ก็มาอีกหนึ่งคันแล้วนะครับ ส่งงานนะครับ วันนี้กำลังเดินทางไปจดทะเบียนนะครับผมนัดลูกค้าที่ขนส่งนะครับ ลูกค้าก็ไปจ่ายเงินกันที่ขนส่ง แล้วก็ยื่นเอกสารกันเลยนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเคลียร์เงินก่อนโอนอยู่แล้วนะครับผมโอเค เคสนี้ลูกค้าขอจ่ายที่ขนส่งเลยโอเคนัดกันที่ขนส่งครับ มาดูรายละเอียดคันนี้ครับผม คันนี้เป็นรถยนต์ Isuzu นะครับ Isuzu ที เอฟ อาร์ เครื่องยนต์ เก้าสิบ เทคโนโลยีระดับทองของ Isuzu นะครับผม แจ่มมากครับคันนี้ คันนี้ไม่ใช่คันที่ขายไประยองนะครับ คันนี้จะคล้ายๆกัน ก็จะเป็นสีเดียวกัน สเต็กเอ่อสเปคเดียวกันเลยนะครับ ทุกอย่าง ก็ลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบนี้สีนี้อ่านะครับ คัสซีเราก็ดามนะครับ แข็งๆ สวยๆ เนียนๆ ตามสไตล์ KBR Racing ครับ คัสซีเทียมไม้ซับทุกอย่างเป๊ะ แน่นๆนะครับผม แผงข้างก็โอเค รอยชงรอยเชื่อมก็เหมือนเดิมครับ เราใส่แผงสแตนเลส เออไม่ใช่แผงครับ ราวสแตนเลสให้นะครับผม สามด้านเลย มีสติกเกอร์ความแรง KBR Racing ให้ ก็ส่วนทรงองเอวก็ประมาณนี้นะครับ ไฟท้าย ไฟท้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไฟสองป้ายอะไรต่างๆ ก็ติดหมดนะครับผม เพราะว่ารถพร้อมที่จะเข้าขนส่ง ตัวนี้เป็นตัวลากของเอ่อทำเทรลเลอร์ไว้ลากรถเทรลเลอร์แมคโครนะครับ ตัวนี้ลูกค้าให้เพิ่มเติมเราก็เราก็แถมให้นะ ไม่ได้คิดตังค์นะตัวเนี้ยนะครับ ถ้าซื้อรถทั้งคันก็แถมได้นะครับผม ไม่ได้คิดตังค์เนาะ เป็นไงครับ อันนี้ถ่ายตอนเช้าย้อนแสงหน่อยก็ไม่รู้จะสวยหรือเปล่านะ นะครับ เนียนๆ แจ่มๆเลย เมื่อกี้พี่ตำรวจมาขอถ่ายรูปเป็น เอฟ ซี นะครับ ของช่องเรา ถ้าพี่ตำรวจดูอยู่ก็คอมเมนต์หน่อยนะครับ ท่านใดครับ <laughs> ระบบแอร์นะครับทำใหม่หมดทุกอย่าง ภายในก็ประมาณนี้นะครับ ภายในก็ประมาณนี้ เรื่องขาดเรื่องอะไรก็ตามสภาพนะครับ เพราะว่าลูกค้ามาดูรถแล้วเราขายรถกันตามสภาพนะครับผม ภายในก็ประมาณนี้นะครับ เอาไปล้างถูเช็ดหน่อย เบาะเราก็ทำให้ใหม่ ตัวนี้เบาะหุ้มใหม่เลยนะฮะ เบาะทั้งสองชิ้นแล้วก็ทำฟองน้ำทำอะไรก็คือใหม่อะครับ ทำใหม่ให้เลย เอาแบบพร้อมใช้ รถคันนี้แอร์เย็นเปลี่ยนใหม่ ข้างหลังก็นี่นะครับ ยังเป็นสีเดิมอยู่ รถคันนี้สีแดง สีเดิมๆโรงงานนะครับ ระบบแอร์ทุกอย่างก็ใช้ได้หมด เพราะว่าระบบแอร์ทำใหม่นะครับ คันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมระบบแอร์ใหม่ทุกอย่าง มา รอบๆก็ประมาณนี้ครับผม ดูหน้าดูตา ไฟก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ กระจังหน้าใหม่ ไฟมุมเปลี่ยนให้ใหม่ ไฟสูงไฟต่ำเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟหรี่ติดหมดนะครับ ประมาณนี้เนาะ ฟิล์มใสไปหน่อยนะ ฟิล์มจริงๆลูกค้าเอาไปติดหน่อยก็ดีนะครับ กลางวันมันสู้แดดไม่ไหวครับ ฟิล์มใสแจ๋วเลย ข้างในก็ประมาณนี้นะ เรามาดูข้างในกัน ระบบไฟใช้ได้หมดนะครับ ดูครับ ระบบไฟก็ใช้ได้หมดนะ เกจความร้อนตัวนี้ก็ใช้ได้ ความเร็วก็ใช้ได้ ตัวน้ำมันก็ปกตินะครับ ใช้ได้หมดทุกอย่าง สตาร์ทง่าย สตาร์ทง่าย ดับง่าย ติดง่าย เร่งดี โอเค อ่ะ มาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ คันนี้เดี๋ยวพี่ลูกค้าเพิ่มมาก็คือติดตั้งพวงมาลัย power ใหม่ทั้งชุดนะครับ เดี๋ยวเรายังจะไม่ได้ติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเราคอยไปติดตั้งเนาะ อ่ะ คันนี้ก็เครื่องยนต์ เก้าสิบ นะครับ คอมแอร์ คอมแอร์เปลี่ยนใหม่ ระบบแอร์เปลี่ยนใหม่ คอมแอร์ สายแอร์ แผงแอร์ด้านหน้า ตู้แอร์ด้านใน เอ่อ ไส้ไดเออร์ ทุกอย่างเราเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ คำว่าแอร์นี่คือใหม่หมดเลยนะ เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ ดูนะครับ เครื่องแจ่มๆเลย ไม่มีไอนะครับ ไม่มีไอ ไม่มีดัน ครับ ไม่มีไอ ไม่มีดัน ฝาข้อวาล์วไม่มีไอ ไม่ระบายนะครับ ไม่พ่น ไม่ไอ ไม่พ่น แจ่มๆเลยครับผม รถเราเลือกมาตามสภาพนะครับ เราเลือกเครื่องมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ นอกนั้นก็ตามสภาพ คานหน้าก็เป็นคานหน้าเดิมนะ ไม่เคยเปลี่ยน ไม่เคยชน หม้อน้ำเราก็เติมน้ำยาให้แล้วนะครับ คูลแลนต์สีเขียว ตามลูกค้าสั่งนะครับ ฝาหม้อน้ำก็เปลี่ยนให้ใหม่นะฮะ ลูกค้าก็แจ้งเพิ่มมา ตรงนี้ก็จะมีปั๊ม power เดี๋ยวเราไปติดตั้งนะครับ ให้ลูกค้าเพิ่มเติมเนาะ ลูกค้าแจ้งติดเพิ่มเติม เดี๋ยวเราไปจัดการให้นะครับ โอเค หน้าตาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราเอาเข้าขนส่งตรวจสภาพจดทะเบียนทุกอย่างเรียบร้อยจ่ายเงิน เรียบร้อยแล้วก็มาส่งรถลูกค้าครับ หลังจากกลับมาจากขนส่งเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็ได้ทำการติดตั้งพวงมาลัย power เช็ดล้างทำความสะอาดก็เดี๋ยวเราจะไปส่งนะครับ ลูกค้า ลูกค้าอยู่ไกลหน่อยก็นัดเจอกันที่แยกระกา อำเภอกระสังบุรีรัมย์นะครับ ต้องใช้เวลาเดินทางก็คงจะค่ำหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็ออกเดินทางแล้วนะ อันนี้ถ่ายคลิปไว้หน่อย อ่ะ ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ให้ดูอีกทีหนึ่งรอบๆนะครับ แจ่มไหมครับ เรียบร้อยนะครับผม พอดีมาเจอลูกค้าที่อำเภอกระสังบุรีรัมย์นะครับ ที่แยกระกานะ ก็อธิบายการดูแลรักษาทุกอย่างแล้วก็ให้รถลูกค้ารับรถกลับบ้านไปนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ เอาไปใช้ขนเงินขนทองนะครับ
แอร์แม่งเย็นฉ่ำเลย
เฮงๆรวยๆนะครับผม โอเคครับ รับประกันสุดสายตาครับผม ขอบคุณครับ